สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาโคมถนนที่สามารถติดตั้งกับฝาผนังบ้านได้ และติดกับหัวเสาได้ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ LED Street Light รุ่น Span ตัวนี้นะคะ น้องมีกำลังไฟให้เลือก 2 ขนาดเลย มี 100 วัตต์และ 200 วัตต์เลยค่ะ ตัวนี้น้องจะมีแสงไฟแสงสีเดียวนะ จะเป็นแสงสี daylight เลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องกันนะคะ ว่ามีอะไรมาให้บ้างค่ะ ชิ้นแรกเลยก็จะมีเป็นโคมไฟมาให้แบบนี้ค่ะ ตัวนี้วัสดุของน้องทำมาจากอลูมิเนียมนะ แข็งแรงทนทาน ไม่ผุพังง่ายแน่นอนตากแดดตากฝนได้เลยค่ะพี่ และที่สำคัญตัวนี้น้องเหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกของเราจึงมีตัว IP65 มาให้ด้วย สามารถโดนน้ำโดนฝนโดนฝุ่นได้หมดเลยค่ะพี่ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะ ของเราก็จะมีเป็นตัวน็อตยึดแบบนี้มาให้เลย ตัวน็อตยึดของเราจะมีมาให้2สี สีแรกจะเป็นสีทองทองตัวนี้เหมาะสำหรับติดตั้งฝาผนังบ้านกำแพงบ้านใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากติดตั้งหัวเสานะ แนะนำให้ใช้ตัวน็อตสีดำตัวนี้นะคะ และในกล่องของเราก็จะมีเป็นตัวประแจ6แฉกแบบนี้มาให้ด้วย ซึ่งตัวประแจ6แฉกตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับทำอะไร ตัวนี้ไฟของเราน้องสามารถปรับองศาไฟได้นะ ปรับองศาขึ้นลงได้เลย เราใช้ประแจ6แฉกตัวนี้นะคะ ขันเพื่อปรับระดับไฟได้เลยค่ะพี่ เรามีอุปกรณ์ให้ไปในกล่องครบเลยค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะที่อยากได้ราคาพิเศษอยากได้โปรลดเยอะๆ หนูแนะนำไปสั่งซื้อในไลน์กับหนูนะคะรุ้นรับโปรลดสูงสุดถึง 60%เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะมาเจอกันได้ช่วงไหนเวลาไหน ฝากกดติดตามช่อง EVElighting ไว้นะคะ หนูมาขึ้นไลฟ์จัดโปรให้วันไหน ไลฟ์ของหนูจะได้ขึ้นแจ้งเตือนไปหน้าฟีดของพี่ๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกันในไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย